สวัสดีครับผมสวัสดีฟังผู้ฟังผู้ชมนะครับ ที่ชมในช่องตักศิลาโหราชาแนลนี้ครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลา หรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับ ในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นตัวเลข ให้จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงิน จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อเพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ในศาสตร์ราหู พารวยนะครับผมมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรในวันศุกร์ที่24 กรกฎาคมนะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ ดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับที่ดาวแห่งแสงสว่างนะครับเลขหนึ่งนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับที่โคจรเข้ามาครับดาวแห่งครูบาอาจารย์ดาวแห่งมันสมองดาวแห่งการเรียนรู้นะครับสติปัญญาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับดาวแห่งนักเลงดาวแห่งความขยันขันแข็ง มุมานะนะครับอีกดวงดาวดวงคือก็คือดาวเสาร์ดาวแห่ง เรียก แดดเทพแห่งความลุกตมเก็บกดโลกส่วนตัวหรือของเก่าของแก่ของโบราณทำงานที่ทางไร่นาที่สวนหรือทำงานเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่บ้านทำงานกับอบตอันนี้เดินที่เดินทางในได้หมดนะครับสี่ดวงดาวดวงนี้จับ สองดวงดาวดวงนี้ก็คือดาวเด่นจะช่วงเช้า ถึง ช่วงเย็นๆอีกสองดวงดาวนี้ก็คือช่วงหัวค่ำ เอา4ดวงดาวดวงนี้ลองไปใช้กันทั้งวันได้นะครับลองเสี่ยงกันดูจับคู่กัน ลองไปจับกันเองสลับไปมานะครับหรือ3ตัวหรือ2ตัวหรือจับตัวเดียวก็สุดแต่ถนัดลองเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูครับ การวางตัวเลขมีการจับคู่มีการมีลิงก์ไลน์กลุ่ม นะครับท่านอยากจะเข้ากลุ่ม ทางเรามีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีหลากหลายคณะอาจารย์ไม่ใช่ตัวกับผมเองคนเดียวมีหลากหลายคณะอาจารย์มีหลากหลายแอดมินมีการวางตัวเลขให้ลั่น ลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคทุกๆวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมี2ช่องทางให้ท่านได้เลือก มีลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ลิงก์ไลน์ส่วนตัวของผม 063-629-7451 เข้าได้2เส้นทางนะครับพิมพ์มาว่ามาจากราหู พารวยนะครับผม ลองพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมพูดจริงไหมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงไหมลองมาพิสูจน์กับผมนะครับดูได้นะครับในศาสตร์ราหู พารวยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคมนี้ ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันแล้วช่วยติดตามชมจะช่วยกดถูกใจช่วยกดติดตามและแชร์เป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเราและตัวกับผมและแอดมินทุกๆท่านที่ประจำสถาบันของเรานะครับผมวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม